ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมชาลีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น ArenaBreakout ในโหมดปิดกั้นในแผนที่ TV นะทุกคน TV Station map 80,000 นะ ในวันนี้เรามากับปืน AEK กระสุนที่ผมใช้ในกระสุน AP นะทุกคนคือกระสุน 5 นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาฟาร์ม กระสุนหรือว่าไปฟาร์มเซฟกันดีกว่าทุกคนในตานี้ แต่ถ้าเจอคนเราก็ยิงเหมือนเดิมแหละ ถ้าสู้ได้นะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมแนะนำ ZGoldTH เติมได้ทั้งเกมมือถือและ PC ไม่ว่าจะเป็น ArenaBreakout ROV Free Fire PUBG Mobile หรือ Valorant และสามารถเติมเองได้ในเว็บด้วยระบบอัตโนมัติ เพียงแค่ใช้ Use ID และอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับที่เพจ ZGoldTH ลิงก์อยู่ใต้คลิป
ปึ๊บกดตรงนี้ทุกคนกันไปนี่เลย ไปเปิดเซฟกันก่อนเลยอันดับแรกทุกคน ข้างบนมีเซฟหนึ่งจุดนะ มา ไอ้เพื่อน โอเค มันเราจะได้นะ ตานี่เราคน ของแดงอะต้องมาหาผมแล้วผมมีแก้วแล้ว ครับมาครับ มาครับ อุ้ยมีสี่ช่องปุ๊ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่ก็ เก็บมาก่อนครับ เผื่อมีกุญแจนะอยู่ใน ตู้เนี่ย พยายามไปค้นให้ ค้นทุกอันทุกคนเผื่อมีซีดี โอ้โหไอ้เหี้ย ดูในกล่องนี้ครับ อ๋อผมได้เป็นหวัดอยู่นะช่วงเนี้ย กระสุน3ว่ะไอ้กระสุน4ยิงกันยับเลยข้างนอกอะ ไปทุกคน ไปกันต่อดีกว่าแม่ง มีอีกปะอุ้ย โอเคเคลียร์ เฮ้ย จบเพลินๆเลยนะทุกคน เพื่อนเนี่ย แม่ของเพื่อนนะของเพื่อนเราอย่าไปยุ่ง ข้างหน้ามีบทร้องบทร้อง ให้ทุกคนใจเย็นๆเดี๋ยววิ่งเล่นแถวนี้ก่อนแล้วกัน แถวนี้นี่จะมีโซฟีเราได้สวบหรือเปล่าทุกคน ดูนะ อุ้ยมี ปืนนี่ก็ยาวๆไว้อะ ปึ๊บโอเคทุกคนบอทนะบอท มันจะยังมีตัว คนอื่นนี่ก็เคลียร์บอทด้วยกระสุนเม็ดเดียว2เม็ดอันนี้ล่อเป็น 3-4 เม็ดเลยทุกคน ผมนี่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะแต่ก็ นี่ทุกคน ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะถอดกระสุนบอทเลยนะ เอาไปขายทุกคนไม่ใช่ไปขายหรอกเอาใส่เซฟไว้เนี่ย ข้างล่างจะมีการบวกกันบวกกัน เฮ้ยเชี่ยนึกว่าคน นี่ทุกคนใส่ยับใส่ยับใส่ยับ เดี๋ยวผมจะลงไปเล่นกับเขานะอุ้ย อุ้ยระเบิด เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ทุกคนอุ้ย MK2 เฮ้ยมาไหม ขอดูหน้าเด็ดดิ โอ้ย มันไม่อยู่ทุกคนไม่อยู่ เก็บตัว เฮ้ยมันโดนเราได้ไงวะระเบิด แป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวจัดการบอทตรงนี้ก่อน เสียงไฟช็อต ยังมีบอท2ตัวนะอยู่ใกล้เราแล้วก็คนมันบวกกันข้างล่างนะ อะไรเนาะมาดิ อย่าหลบไอ้หนู อย่าหลบ อย่าหลบอย่าหลบ ปืนบ้าเลยเดี๋ยวจะมา เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเข้ามาดูเซฟทีกันนะ เปิดแล้ว เปิดไปแล้วว่ะเดี๋ยวผม ปึ๊บ ในห้องนี้โอเคทุกคนยังไม่เปิด มาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละของแดงอ่ะ ของแดงมาแล้ว โอ้ มีรูปปั้นอย่างนี้ มีคนตายอุ้ยมาแน่นอนปึ๊บปึ๊บ ไอ้เหี้ย เป็นไปได้ทุกคนเป็นไปได้ อย่างน้อยไม่ได้ของในเซฟก็ได้กระสุนไปขายนะทุกคน เอาเลยเอาไปเลยเอาไปเลย ลุยเลยลุยเลย โอเค มึงอย่าพลาดละกัน มึงไประเบิดเยอะๆมึงอย่าพลาดเฮ้ยกินน้ำมึงกินน้ำเหรอ เจ้ากู มาแล้วคนมันก็ระเบิดมันก็ระเบิดสวัสดี เรียบร้อย ว้าวก่อห้า ของเต็มนะทุกคน ของเพียบไปหมดโอ้ก่อห้ามืออะไรวะหน้า ก่อห้ามือแปดทุกคน ก่อห้ามือแปดกระเป๋ายาวอย่างนี้ทุกคน จะได้ออก โอ้นี่เลยของไม่ค่อยมี โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะประมาณนี้นะเราไปกดออกกันดีกว่า โอ้โหเฮียยิงกันจุดเกิดแล้วเนี่ย กดก่อนแล้วกัน ทุกคนดู เฮียฟอร์มึงถอดนี่ไงถอดเกลี้ยงเลยทุกคน กดเกลี้ยงเลยอันนี้ เฮ้ย G2 G2 เหมือนกัน เป็นไงนะทิ้งอันนี้แล้วก็เอา G2 มาใส่ปุ๊บ ปึ๊บเอ้า สักครู่นะคนเก็บของเหลือ โอเคยิงหนึ่งตัวออก800,000ทุกคนเอ้ย680,000 <laughs> มันก็ได้อยู่นะทุกคน เฮ้ย อัดอยู่หรือเปล่าวะโอเคอัดอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ลุยกันอีกเกมนึงเลยดีกว่า โอ้โหดูแหลงดิ จะขึ้นตำนานเขาบ้างป่ะเนี่ย สำหรับซีซั่นนี้ ข้างบนทุกคน สวยเพื่อน สวยเพื่อนสวยเพื่อน <laughs> เหมือนจะเจ็บทุกคนเหมือนจะเจ็บ ใส่เลย เดี๋ยวผมตามเลย ตามนี่มากับ VS VS กระสุนสี่ทุกคน เล็งอ่ะเฮ้ยมันวิ่งเข้าห้องทุกคนมันวิ่งเข้าห้อง ตามครับ โอเคอยู่ในห้องห้องอะไรวะห้องที่มีกองอยู่ในห้องที่มีกองทุกคน นะดูคลื่นก่อน คลื่นมันอยู่ข้างหน้า เฮ้ยยิงแล้วยิงแล้ว เอาไป ชิง ทุกคนมาหลบอยู่หลังห้องหลบอยู่หลังห้องเฮ้ยระเบิดใครเพื่อนระเบิดเพื่อน นั่งอยู่อ๋อนั่งอยู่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 ทุกคน อุ้ยใครอะเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น โซยครับอย่างนี้โซยVSS ไง นั่นมันใช่ VSS ไงทุกคน อย่ามั่วของผมนะครับพี่อย่ามั่วของผมพี่ ทุกคนนะ อย่าโดนตีนมั่วของหรือเปล่าณจุดไหน ณจุดไหนทุกคน เอามาก่อน magazine ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้แค่พอแค่ปวดว่ะ ใช้ได้เอาแล้วทุกคน โอ้โซยมันเลย อย่านะเว้ย ทุกคนมันขโมยของเรา ไอ้ขี้อ่ะ มันขโมยของหรือเปล่า จะเซ็ตงงจะเซ็ตงง <laughs> โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ อ๋อแต่ถ้าจริงใจขนาดนี้ โอเคไม่เก็บก็ได้ นี่ทุกคน ปึ๊บ โอเคของเขายังอยู่นะแต่ magazine หายวะ ยังไงวะไอ้หนู มันเอา magazine ผมไปปะเพื่อน ไม่เป็นไรทุกคนอ้าย แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะ ขอจัดของสักแป๊บนึงก่อน อุ้ย magazine ฟอร์เหมือนจะแต่งไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นอนรีบอร์ดป่ะวะ เบิร์ดเช็ค โอเค บอร์ดนะทุกคน เดี๋ยวเก็บกันต่อนะ นี่มา อุ้ย เดี๋ยวทุกคนผมน่าจะรีเหมือนเดิมอะถ้ามันจัดของช้าปึ๊บปึ๊บ รีไหมเออรีแหละเฮีย เดี๋ยวผมจะไปสับสวิตช์ออกเลยนะทุกคน17 นาทีละกินจะเก็บปวดเลยละกันเอ๊ะ ของเราก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน ว่าแต่น้ำเราเต็มอยู่นี่วะ อ้าว เฮ้ย ฮะ ฮะ เชี่ยวะเนี่ย ปืนบั๊กเหรอ เอ้า เฮ้ย เฮีย855เอ้ายิงยังไงเนี่ยเฮีย แล้วกูจะยิงไงเนี่ย โอ้โห เกมดีถ่ายรูปไหม แม่ทุกคน ArenaBreakout นะครับ อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันเยอะนะครับ มันก็จะทงจะเท่เกินไปหรือเปล่านี้มันยิงได้ไหมเนี่ย <laughs> ปืนไม่บั๊กเฉยเลย เดี๋ยวเราไปสับออกกันดีกว่าทุกคน เช็คดูตรงนี้ก็ไม่มีนะโอเค ไปออกกันเลยบทสวงบทสวิกไง ตอนนี้เราก็ได้เกือบ 500,000 โดยประมาณทุกคน 499486 แล้วคน 499,486 เช็ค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  โอเคมันจะไม่มีทุกคน เช็คดีโอเคเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย อ้าว เฮีย มันจะมีคนดักปะ เว้ยเนย มึงเล่นดีๆกันไม่ได้เหรอวะ มีคนดักออกเฉยเลยทุกคน ระเบิดแตกก็ไม่มีด้วยโคตรซวยเลย ไป นี่มันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่มุมประตูปะ เอาไปลูกปึ๊บ อะไรไปอีกลูกหนึ่ง วิ่งเลยกูก็วิ่งเฮีย โอ้ย พอเลย เจออย่างงี้พอเลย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  โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยว เซต6นั่งติ่งนะ ไม่เป็นไร กดอีกตาหนึ่งแล้วกัน ก่อนในเมื่อทีวีมันหนูเยอะทุกคนเราก็ไปลุยคลังแสงกันดีกว่า ตานี้ผมมากับเซต5หมวก6นะ ใช้ฟอร์ด้วย ไป เผื่อรอดเผื่อรอดทุกคน 10 วิทุกคน เหมือนจะมีตัวเข้ามาแล้วนะ เฮียมันใช้ฟอร์ด้วยคนมันเข้ามาแล้ว พวก ไอ้ หน้าซ้ายขวาไม่มีโอเคเข้าห้อง safe ฟรีเลย ปึ๊บ มาเลยเขาลุ้น safe เขาเลยอันดับแรก เขาลุ้น safe กันเลยอันดับแรก โอ้โหเฮีย เกิดจากว่า ช่องอื่นเขานี่ได้ของดวงของแดงกันตลอดเลยวันผมจะได้อะไรบ้างวันนี้ ไอ้ทุกคน หมด เรา safe หลังนะ เราดู safe หลังกันบ้าง ประตู เปิดออกดูใครเข้ามาปุ๊บ มาทุกคน เฟิร์บ มันต้องมาแล้วต้องมาแล้วโอ้โห โอ้โห เฮ้ยมัน ทำไมชีวิตมันรันทดขนาดนี้วะ ใจเย็นทุกคนเหมือนมีคนเข้ามาแล้วนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น แต่ข้างล่างนี่เงียบสงบอยู่นะ เหมือนไม่มีใครเลย พี่อย่ายิงพี่ อย่ายิงพี่ ไปทุกคนเปิดเซฟอีก เปิดแม่งหมดอะเหมาแม่งเซฟเลยข้างบนเนี่ยเหมาทุกเพชรเหมาทุกเซฟ มา ต้องมาเอ้ยรูปปั้นมีรูปปั้นเป็นลางละเป็นลางละเป็นลางดีเป็นลางดี ปึ๊บ มีรูปปั้นอย่างเงี้ย รูปปั้นต้องออกแล้วปะ อุ๊ย สิงโต โอเค ใช่ได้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  แน่มีรูปปั้นอวยพรมาก่อนใช้ได้อยู่นะ ดวงมันมาไงนานๆทีแล้วดวงมันมา สวยเลย สวยอยากแก้ปวดก่อน490,000ว่ะ490,000ก็ใช้ได้อยู่ ค่อยๆเคลียร์ไปทุกคน เดี๋ยวผมจะไปดูชั้นบนนะ ลงไปข้างล่างดีกว่าปึ๊บ โอเค ไหน ตรงนั้นมีคน สวัสดีโอ๊ย นึกว่าเล่นนึกว่าตัวเองเล่น5 นิ้ว ไปไหนวะโอเค ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า มา เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ มันจะไม่มีคน สวยเลย สวยเลย ขอดูกันนะ ขอดูเซฟหน่อยนะเพื่อนโอ้โห ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ดวงน้องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยทุกคน แล้วผมติดใจกับเซฟไงขอดูหน่อยแล้วกันว่ามีเซฟข้างในเนี่ยมันจะมีของแดงหรือเปล่าทุกคน เพราะว่า พี่ไม่เกี่ยวนะถ้าน้องจะมา2ชิ้นอ่ะปึ๊บ มาเลย เฮ้ยมีลุ้นว่ะ ฟับ แดงแจ๋เลยไหมล่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลุ้นกุญแจเฮ้ย ทองโอเคใช้ได้อันนี้ไปแลกก่อนนะ เฮ้ย โอ้อีเวน ส่องดิส่องมาส่องกลับไม่โกงอ่ะเอาดิ งอนตีนอยู่ดีมาส่องไฟฉายใส่หน้า เฮีย <laughs> ไปทุกคน ออกกันดีกว่านะ600,000กำลังดีนะดีกว่าตาย แงะกระสุนกันไปก่อนออก ปึ๊บ โอ้ยมีลูก A1 ปะเนี่ย ปึ๊บ แงดูอุ้ยไอหนึ่งว่ะสวยดิ สวยโลนเลยอย่างเงี้ยโอ้ย ใครยิงเพื่อนเอ้าไอ้เหี้ย เอ้ามันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนนี้ ไอ้เวรโอ้โหทุกคน โอ้โห สงสารเพื่อนเลย ไอ้เหี้ยเราสายเข้าอีกชิบหายแล้วคน โทรศัพท์เข้านะ สวยละ ผมต้องรับสายนี้ป่ะ โอ้ กระเป๋า ใหญ่ โอ้ไม่เอาแม่งนะทุกคน เฮ้ยใครแม่งโทรมาตอนนี้ป่ะ แม่ถ้าผมไม่ได้ออกเยอะ 7-8 แสนมันก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยครับเพราะว่า โทรศัพท์ผมเข้านะแต่ผมต้องไปรับสายนี้ก่อนโอเคทุกคนขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปผมจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวผมได้ดูว่าเอ้ย นี่เลย 620,000บ๊ายบาย
Awesome. Thanks for the help.